สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้าน YouTube ครับ วันนี้ 22 สิงหาคม 2563 ครับ จะมาบอกวิธีดูคลิปว่าดูยังไงจะได้ดูถูกวิธี จะไม่ได้หลงไปดูคลิปเก่านะครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีดูยังไงคลิปไหนเป็นคลิปใหม่ คลิปไหนเป็นคลิปเก่า และจะไม่ได้รับข้อมูลคลาดเคลื่อน โดยเฉพาะด้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เมื่อเดือนสิงหาคมและกันยายนปีที่แล้วมีเงินเข้าและแจกเงินกดเงินสดได้เยอะแยะ คลิปนั้นก็ลอยมาอีกนะครับ ถึงเดือนสิงหาปีนี้ เดือนกันยาปีนี้คลิปเก่าที่เคยขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้ว มันจะลอยมาให้คนเห็นอีกนะครับ คลิปเก่าที่ลอยมาให้คนเห็นอีกนั้น เป็นเพราะว่ามันลอยมาตามวันเดือนปีเกิดของมัน เช่นคลิปเคยโพสต์ลง YouTube เมื่อวันที่ 19 20 เมื่อปีที่แล้ว วันที่ 29 20 เดือนสิงหาปีนี้มันมาอีกนะครับ ถ้าดูไม่เป็นก็จะไปดูเนื้อหาของปีที่แล้ว เสร็จแล้วก็จะมาด่าเจ้าของช่องว่าเอาคลิปเก่าเอาเรื่องของปีที่แล้วมาลงทำไมปีนี้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นเพราะธรรมชาติของคลิปมันลอยมาเองนะครับ เพราะว่าคลิปอยู่ในช่อง YouTube มันอยู่แล้วอยู่เลย ขึ้นไปแล้วตั้งแต่ปีไหนมันก็อยู่ในนี้ทั้งหมด วิธีดูคลิปว่าคลิปไหนเก่าหรือใหม่นะครับ ท่านก็มาสมมติว่านี่คือโทรศัพท์ของท่านนะครับ ก็กดเข้าเชื่อมต่อเน็ตแล้วนะครับ ก็กดเข้า YouTube นะครับ ตามลูกศรนะครับ กดเข้า YouTube เมื่อกดเข้า YouTube เอาสมมติว่าจะดูคลิปนี้เข้ามาในช่อง YouTube แล้ว เข้ามาในระบบ YouTube แล้วนะครับ ในหน้าจอโทรศัพท์ของท่านสมมติว่าจะดูคลิปนี้ ก็มือกดตรงนี้เลยครับ กดที่คลิปนี้ กดเข้าไปปุ๊บ คลิปก็จะแสดงของมันไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ส่วนเราจะไม่รู้เลยว่าคลิปไหนใหม่คลิปไหนเก่า ถ้าอยากรู้ว่าคลิปไหนใหม่คลิปไหนเก่าให้เอามือมากดสามเหลี่ยมสีดำตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมสีดำโดยปกติเขาจะหันหัวลง จะไม่เห็นว่าเดือนปีที่เขาเผยแพร่คลิปครั้งแรกนะครับ ว่าคลิปนี้ขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ปีไหนเดือนไหนพศไหนนะครับ ถ้ามือกดจะรู้ครับซึ่งว่าเอามือกดตรงนี้ตุ๊บทีหนึ่งนะครับ กดตุ๊บทีหนึ่งกดตุ๊บลูกศรจะหันหัวขึ้นครับ วันเดือนปีที่โชว์คลิปจะโผล่ขึ้นมา อย่างยกตัวอย่างคลิปนี้ วันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปครั้งแรกก็ 22 สิงหาคม 2020 ก็คือวันนี้เลยครับ 22 สิงหาคมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ในที่ที่โชว์วันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปนี้เขาจะมีคำอธิบายอยู่ในคลิปนี้ด้วย แล้วก็มีลิงก์ให้กดโน่นนี่นั่น ถ้าเกี่ยวกับมีลิงก์ให้กดต่างๆนะครับ อยู่ในนี้ ถ้าไม่อยากให้วันเดือนปีที่โชว์คลิป ปรากฏเราก็กดอีกเอามือไปกดตรงนี้อีกปุ๊บทีหนึ่ง ถ้ากดปุ๊บลูกศรมัน หันหัวลงวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปจะไม่เห็นนะครับเอาถ้ากดใหม่อีกปุ๊บ กดที่เดิมอีกกดใหม่ปุ๊บถ้าลูกศรหันหัวขึ้นวันเดือนปีที่โชว์คลิปจะเห็นนี่เราก็จะรู้ว่าคลิปไหนเขาเผยแพร่ครั้งแรก ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เราก็จะได้เลือกดูว่าอ๋อมันไม่ใช่คลิปใหม่หรือมันเป็นคลิปใหม่นะครับอย่างเช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนถ้ามันตั้งแต่เดือนสิงหาปี 2019 ก็จะไปดูมันเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วทำนองนี้นะครับ นี่ก็คือที่กดสำหรับดูวันเดือนปีที่เผยแพร่คลิปจะได้รู้ว่าคลิปไหนใหม่คลิปไหนเก่านะครับ ทีนี้คลิปแต่ละช่องเนี่ยมันจะลอยอยู่ในระบบ YouTube ตลอดไปนะครับ ไม่มีการลบออกนะครับนับตั้งแต่วันที่เขาขึ้นคลิปไปถ้าอยากรู้ว่าช่องไหนมีคลิปวิดีโอมากมายขนาดไหน สมมติว่าเราดูคลิปนี้อยู่เราก็กดที่รูปช่องเลยครับเอามือกดที่รูปช่องปุ๊บทีหนึ่งนะครับ มันก็จะเข้าไปในช่องของเขา เมื่อเข้าไปในช่องของเขาแล้วให้มือไปกดที่วิดีโอตรงนี้ตัวหนังสือคำว่าวิดีโอเอามือกดครั้งหนึ่งปุ๊บ ก็จะเห็นวิดีโอจำนวนมากมายมหาศาล วิดีโอที่อยู่บนสุดนี่ก็คือวิดีโอที่เพิ่งเผยแพร่ล่าสุดคือวิดีโอใหม่ที่สุดของช่องนี้ ส่วนอยากดูว่าวิดีโอเขามีมากมายขนาดไหนก็มือเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลื่อนลงมาเรื่อยก็จะเห็นวิดีโอจำนวนมาก ถ้าเลื่อนไปเรื่อยๆจนเห็นวิดีโอที่อยู่ใต้สุด นั่นคือวิดีโอแรกนับแต่เขาตั้งช่องมานะครับ ส่วนเลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆ จนวิดีโอท้ายสุดแล้วก็เลื่อนไปแล้วมันไม่มีอีกแล้วนั่นก็คือวิดีโอที่เพิ่งขึ้นล่าสุด อยากดูวิดีโอไหนก็เอามือกดก็จะโชว์คลิปนั้นขึ้นมานะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการเล่าให้ฟังถึงวิธีดู วันเดือนปีที่เขาเผยแพร่คลิปครั้งแรก จะได้รู้ว่าวิดีโอนั้นใหม่หรือเก่าและบอกวิธีเข้าไปดูในวิดีโอของแต่ละช่องว่า ช่องไหนวิดีโอมากมายมีมาก ขนาดไหนครับ กดตรงนี้ปุ๊บ กดวิดีโอปุ๊บเลื่อนหาครับก็จะรู้ว่าวิดีโอ มีมากมายขนาดไหนครับสำหรับคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับจะได้รู้ว่าคลิปไหนใหม่คลิปไหนเก่าคลิปเก่าแล้วเรื่องไม่เกี่ยวกับปัจจุบันแล้วก็ไม่ต้องดูทำนองนี้นะครับ สวัสดีครับ